จากเรื่องราวที่ผ่านมา ตัวนักผจญภัยได้ตามหาข้อมูลของอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ภายในเมืองโซเฟีย แต่ทว่าผู้คนภายในเมืองรู้เพียงการมีอยู่ของมัน แต่ไม่รู้ว่ามาจากไหนและทำมาจากอะไร คนที่ว่าการจึงแนะนำให้เราไปหาคำตอบจากพีโน่ หนึ่งใน 12 เทพหลักและผู้ปกครองเมืองโซเฟีย พีโน่ได้บอกเราว่าคนที่รู้เรื่องราวของอัญมณีมีเพียงเผ่าเอลฟ์ที่ได้ทำการวิจัยอัญมณีมาเนิ่นนาน และได้เก็บงำความลับเป็นอย่างดี เนื่องด้วยต้องระวังข้อมูลของอัญมณีหลุดลอดไปถึงผู้ที่ไม่ประสงค์ดี มันอาจจะทำให้เกิดเรื่องเลวร้ายต่อโลกได้ จึงมีน้อยคนนักที่จะรู้เรื่องราวเหล่านี้ พีโน่ได้ให้ข้อมูลชื่อบุคคลผู้เป็นคนวิจัยอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ เธอมีนามว่าไนท์อาเธอร์ จอมเวทแห่งเอลฟ์ แต่ตัวเธอเองก็ไม่รู้ว่าสถานที่ที่ไนท์อาเธอร์ได้ทำการวิจัยอยู่นั้นอยู่ที่ไหน ซึ่งแน่นอนคนในเมืองเองก็ไม่มีใครรู้เช่นกัน เราจึงออกเดินทางเพื่อตามหาข้อมูลจากนอกเมืองแทน เราเริ่มด้วยการเดินทางไปหาเปรูรูเพื่อสอบถามข้อมูลต่างๆ แต่ตัวเธอเองก็ไม่รู้เรื่องราวของไนท์อาเธอร์ เปรูรูบอกว่ามีเพียงตัวเผ่าคูที่เป็นเลซิเทิลเท่านั้นที่จะสามารถซื้อขายอัญมณีได้ ด้วยความเห็นช่องทางทางการค้าที่ได้กำไร เธอจึงอ้อนวอนเพื่อติดสอยห้อยตามไปด้วย เพราะต้องการต่อรองการซื้ออัญมณีจากแหล่งผลิต คงจะได้ราคาต้นทุนที่แสนจะถูก ด้วยความพยายามเซ้าซี้อย่างหนัก และท่าทางที่ดูเหมือนจะไม่จบลงง่ายๆ หากไม่ให้เธอไป เราจึงยอมให้เปรูรูร่วมเดินทางไปด้วยกัน ก่อนออกเดินทางนั้นทั้งสองไม่มีข้อมูลอะไรเลย จึงไปพูดคุยกับคุณยายเรียโนผู้อาวุโสของเผ่าคูที่อยู่มาเนิ่นนาน จึงอาจจะรู้ข้อมูลของไนท์อาเธอร์ก็เป็นได้ แต่ก็ตามเคย คุณยายไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับไนท์อาเธอร์จอมเวทแห่งเอลเลย แต่ได้ให้คำแนะนำว่าผู้คนที่เมืองซาคาโรอาจจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเธอได้ตักเตือนหลานของเธอว่าพวกเรซิเทิลไม่ใช่คนที่จะต่อรองอะไรได้ด้วยง่ายๆ เปโดรูอาจจะเสียแรงเปล่าในการเดินทางครั้งนี้ แต่ด้วยความดื้อดึงและมั่นใจในฝีปากการต่อรองของตัวเอง เปโดรูยืนยันที่จะออกเดินทาง คุณยายเรียโนจึงอำนวยพรแก่เราและเปโดรูก่อนที่จะออกเดินทางไปยังเมืองซาคาโร ระหว่างทางณทุ่งราบที่ถูกเขาวิลเทกาเราและเปรูลูได้พบกับโทราล่าเขาเป็นคู่แข่งทางการค้าของเปรูลูเขากำลังตกอยู่ในอันตรายเนื่องด้วยมอนสเตอร์กำลังรุมทำร้ายเขา เราจึงได้ช่วยเขาเอาไว้เปรูลูสบโอกาสบอกโทราล่าว่าควรมีการตอบแทนสักเล็กน้อยให้กับตัวเรา เธอได้ถามข้อมูลเกี่ยวกับนายอาเธอร์ด้วยภาวะจำยอมโทราล่าจึงจำเป็นต้องให้ข้อมูลกับคู่แข่งทางการค้าอย่างเปรูลู เขาบอกว่าชื่อนายอาเธอร์นั้นเขาเคยได้ยินมาจากพ่อค้าเรซิเทิลคนหนึ่งเขามีนามว่าเทกากาซึ่งหลายวันก่อนเขาได้เดินทางไปยังยอดเขาโลกันเพื่อตามหาอะไรบางอย่าง เราและเปรูลูจึงออกเดินทางไปที่นั่น เมื่อเราเดินทางมาถึงก็ได้พบกับสเลยาหญิงสาวผู้ตกอับด้วยท่าทางอันเป็นมิตรเราจึงหยุดเดินทางเพื่อพูดคุยและพยายามที่จะช่วยเหลือเธอ แต่แท้จริงแล้วมันคือกับดักของเธอ เธอได้ทำการดักปล้นเราและเปรูลูด้วยการใช้โมเคโลมอนสเตอร์คู่หูของเธอเมื่อเราเอาชนะโมเคโลได้ จึงได้ถามเหตุผลว่าทำไมต้องดักปล้นผู้คนแถวนี้ด้วยเธอบอกว่าเธอได้พลัดหลงกับกลุ่มของเธอเผ่าเดียวจึงเดินทางเพื่อตามหาสถานที่ที่สามารถตั้งรกรากและสร้างประเทศของเผ่าขึ้นมาใหม่ได้ณตอนนี้เธอเข้าตาจนอดอยากมาหลายวันจึงจำเป็นต้องทำแบบนี้ด้วยเหตุผลนี้เราและเปรูลูจึงยกโทษให้กับเธอ เธอได้ตอบแทนด้วยการบอกเราว่าอย่าเข้าไปด้านในสุดของหุบเขาเพราะมีมอนสเตอร์ร้ายกาจนามว่าแฟร์โวกอยู่ที่นั่น มันเอาชนะได้ยากและผู้คนที่เข้าไปเพื่อแสวงหาอัญมณีเพลิงที่มีราคาแสนจะแพงนั้นไม่มีใครรอดกลับออกมาได้เลย และซาริยาได้บอกเราว่ามันแพ้เกสรดอกล่าดาวซึ่งไม่ผลิบานในบริเวณนี้ เราจึงถามเธอต่อว่าเห็นพ่อค้าขายแร่เลซิเทิลเดินทางมาแถวนี้บ้างไหมเธอบอกว่าไม่เห็นเลซิเทิลคนไหนเลย จึงแนะนำให้เราไปที่หมู่บ้านโดเซซึ่งมีพวกเลซิเทิลอยู่ที่นั่นค่อนข้างที่จะเยอะ จากนั้นทั้งสามจึงร่ำลากันและออกเดินทางกันต่อไป เมื่อมาถึงหมู่บ้านก็พบว่าที่นี่เป็นเพียงโรงงานผลิตลูกอมเท่านั้นและไม่มีใครที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่ตามหาเลยเราและเปรูลูจึงทำตามแผนแรกที่คุณยายเรียโนบอกมาคือการเดินทางไปที่เมืองซาคาโล หลังจากรอนแรมเดินทางมาหลายวันจนถึงเมืองซาคาโลก็ได้พบกับเดลิซ่าหญิงสาวผู้มีผมสีขาวเราได้พูดคุยสอบถามเธอในเรื่องราวต่างๆเธอบอกว่าที่นี่เป็นเพียงด้านหลังของเมืองเอลซาคาโลเท่านั้น หากต้องการจะเข้าเมืองใหญ่ให้อ้อมไปอีกทางเนื่องด้วยที่นี่ใช้เป็นพื้นที่ในการวิจัยมอนสเตอร์จึงจำเป็นต้องปิดตายประตูเข้าเมือง เพราะมอนสเตอร์เริ่มมารวมตัวกันมากขึ้นและการจะเข้าเมืองได้นั้นจำเป็นต้องได้รับอนุญาตเพราะที่เมืองเอลซาคาโลมีศูนย์กลางวิจัยที่สำคัญอยู่ แต่กระนั้นถึงเมืองเอลสคาโลจะเป็นศูนย์กลางการวิจัยสิ่งต่างๆมากมาย แต่ก็ไม่มีสถานที่ที่ทำการวิจัยอัญมณีศักดิ์สิทธิ์อยู่เลย และตัวเธอเองก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเช่นกัน ดูเหมือนว่าทั้งสองกลับมายังจุดเริ่มต้น ด้วยความมีน้ำใจและรู้สึกเห็นใจ เลลิซ่าจึงมอบดอกล่าดาว เพื่อเป็นการขอโทษที่ไม่สามารถช่วยเหลือทั้งสองคนได้ เปรูลูนึกขึ้นได้ว่าเด็กสาวเผ่าเดียวเคยบอกไว้มอนสเตอร์ที่อยู่ในส่วนลึกสุดของหุบเขาโลกันนั้นแพ้ทางเกสรของดอกล่าดาว ด้วยความที่ทั้งสองเหมือนกับกลับมาจุดเริ่มต้น และก็ยังไม่มีจุดหมายใหม่ เปรูลูจึงเสนอให้ไปที่นั่นเพื่อกำจัดไฟโวกและนำอัญมณีเพลิงไปขายเพื่อเป็นต้นทุนในการเดินทางต่อไป ทั้งสองจึงล่ำลาเลลิซ่าเพื่อออกเดินทางไปยังหุบเขาโลกัน เมื่อเรามาถึงยอดเขาก็ได้พบกับมอนสเตอร์ขนาดใหญ่ ดูคล้ายมังกรมันดูน่ากลัวและแข็งแกร่งอย่างที่สเลยาหญิงสาวเผ่าดิวได้บอกกับเราเอาไว้ เราได้ใช้ดอกล่าดาวจนทำให้แฟร์โวกตกใจและตื่นกลัว จนกำจัดมันได้สำเร็จ ทั้งคู่จึงได้รับอัญมณีเพลิงมาไว้ในครอบครองด้วยความไร้ข้อมูลและจุดหมาย เปรูลูจึงอยากให้กลับไปหาโทลาล่าคู่แข่งทางการค้าของเธอ เพราะเปรูลูรู้สึกตัวว่าตัวเองถูกคู่แข่งให้ข้อมูลปลอมๆกับตัวเธอเข้าซะแล้ว เมื่อมาถึงเปรูลูได้ต่อว่าโทลาล่าปล่อยข่าวลวงทำให้เธอเสียเวลา ทั้งคู่ถกเถียงกันยกใหญ่ โทลาล่าบอกกับเราว่าเททาก้าเป็นคนที่ค่อนข้างจะแปลกประหลาด เขาชอบตั้งร้านขายของที่สถานที่ที่ไม่มีคนเดินผ่าน เขาจึงให้เราลองไปตามหาแถวที่ราบสูงโย เนื่องด้วยทั้งคู่มีข้อมูลอยู่แค่นี้ไม่มีทางเลือกมากนัก จึงออกเดินทางไปที่นั่น ระหว่างที่เราตามหาเททาก้าเราก็ได้พบกับลาฟอย ผู้รับใช้ของตระกูลศักดิ์สิทธิ์ เขาบอกว่าเขากำลังตามหาท่านมาเลลี่ ซึ่งเป็นบุตรชายของเจ้าของตระกูล เขาถูกมอนสเตอร์ลักพาตัวไป เปโรลูจึงตบปากรับคำของลาฟอยโดยเร็ว แบบไม่ทันได้ปรึกษาเรา ด้วยทักษะจมูกแม่ค้าขั้นสูง เปโรลูคงจะได้กินค่าจ้างราคามหาศาลจากลาฟอย เธอยังบอกลาฟอยอีกว่าเราเป็นสุดยอดนักรบ งานแค่นี้สบายมาก และนี่ก็คงเป็นอีกหนึ่งทักษะขั้นสูงของแม่ค้าเปรูลูในการขายของบอกกล่าวสรรพคุณ จากนั้นเราจึงออกเดินทางตามหามาเลลีโดยที่เปรูลูจะรออยู่ที่นี่กับลาฟอย เราได้เข้ามาในถ้ำดูทารอส ด้วยความบังเอิญเราได้พบกับทีเอลและบาร์สองพี่น้องสเตย์กำลังกำจัดมอนสเตอร์แถวๆนี้เพื่อความปลอดภัยของชาวเอลฟ์ที่อาศัยอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ เราได้บอกเล่าเรื่องราวที่มาตามหาเด็ก ให้ทั้งคู่ได้ฟัง พวกเขาจึงอยากจะช่วย เพราะเด็กที่หายไปนั้นทีเอลรู้จัก ทั้งสามจึงเริ่มด้วยการแยกกันตามหา เราได้ออกตามหาจนมาถึงจุดลึกสุดก็ได้พบกับอสูรกายนามว่าออส มันได้จับตัวเด็กเป็นตัวประกันเราจึงไม่สามารถเข้าช่วยเหลือได้ในเวลานั้น ก่อนที่อสูรกายจะเขมือบตัวเด็กลงท้องปรากฏบุรุษชุดเกราะสีดำกระโดดเข้าจู่โจมอสูรกายจนทำให้มาเลลี่หลุดมือออกไปเขาได้บอกให้มาเลลี่หนีไปจากนั้นเขาหันมาบอกเราว่าจัดการอสูรกายออสซะ ก่อนจะหนีหายไปอีกคนเมื่อเรากำจัดออสได้สำเร็จเราจึงออกตามหาเด็กที่หนีออกมาก่อน จนพบกับทีเอลและบาร์ซึ่งก็มีมาเลลี่อยู่ด้วยเขาได้บอกให้ทีเอลเข้ามาช่วยเราแต่เราจัดการอสูรกายได้ก่อนเธอมาถึงเราได้ทักถามทั้งคู่ว่าเห็นอัศวินเกราะดำหรือไม่ แต่ก็ไม่มีใครเห็นจากนั้นทั้งสามจึงตกลงกันพามาเลลีไปส่งให้กับลาฟอย เมื่อมาถึงลาฟอยได้กล่าวขอบคุณด้วยความปิติยกใหญ่เมื่อเห็นว่ามาเลลีปลอดภัยดีจากนั้นเขาบอกว่าไม่เคยเห็นนักรบสาวชาวเอลฟ์มาก่อนก่อนจะสังเกตเห็นตาสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง ก่อนที่ลาฟอยจะทักถามเรื่องนี้ทีเอลและบาร์ได้ตัดบทสนทนาอย่างมีพิรุธและขอตัวลาเนื่องด้วยธุระด่วนที่ต้องจัดการ ลาฟอยเลยปล่อยผ่านเรื่องราวเพราะคิดว่าตัวเองคงจะจำอะไรผิดเพี้ยนไป จากนั้นเราได้สอบถามเขาเกี่ยวกับเทกาก้าซึ่งลาฟอยก็ได้พบเห็นเขาจริงระหว่างตามหามาเลลี่ซึ่งเททาก้าได้ตั้งร้านขายของอยู่ที่หนองน้ำใกล้ๆนี่เองเราได้ไปลูจึงรีบวิ่งไปหาเททาก้าก่อนที่เขาจะย้ายที่อีก มาเลลี่เด็กน้อยได้กล่าวตะโกนขอบคุณเราอย่างมีความสุข เมื่อเรามาถึงหนองน้ำก็พบกับเทกาก้าเขากำลังหลับอย่างสบายกินเหล้าคะคุ้มไปทั่วเปโรลูได้ปลุกพ่อค้าเลจิเทิลขี้เมาตื่นขึ้นมาและสอบถามเกี่ยวกับที่ผลิตอัญมณี เทกาก้าเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างแต่ด้วยความเป็นพ่อค้าข้อมูลเองก็มีราคาเช่นกัน เขาต้องการสิ่งตอบแทนเป็นเครื่องหมายแห่งชัยชนะ จากเมาเอสที่ปราสาทจันทรา หากนำให้เขาได้เขาจะบอกข้อมูลให้กับเรา จากนั้นเราก็ออกเดินทางไปที่ปราสาทจันทราที่ปราสาทจันทราเราจะได้พบกับบททดสอบมากมายเมื่อเราฝ่าฟันมาจนถึงบนสุดของปราสาทก็จะได้พบกับเมาเอสจอมเวทแห่งจันทราก่อนที่จะต่อสู้ด้วยความเหนื่อยล้าของเปโรลูไม่อยากจะต่อสู้อีกเพราะเมาเอสดูแข็งแกร่งและใส่ชุดเกราะเต็มตัว เมาเอสบอกว่าหากเป็นมนุษย์ทั่วไปก็คงจะคิดเช่นนั้น แต่ทว่าไม่ใช่ชุดเกราะเหล่านี้คือร่างกายของเมาเอสเพราะเขาได้สูญเสียใบหน้าแขนขาและปอดไปในเหตุการณ์ในอดีตชุดเกราะเหล่านี้คือสิ่งค้ำจุนชีวิตของเขาให้ยังคงอยู่มันกลืนกินพลังเวทมนต์เป็นจำนวนมาก เมาเอสจึงไม่สามารถใช้เวทมนต์ที่ทรงพลังได้อีก ด้วยเหตุนี้เปโรลูจึงมีกำลังใจในการต่อสู้เพราะคิดว่าตนเองได้เปรียบฝ่ายตรงข้าม เราได้ทำการต่อสู้กับเมาเอสด้วยความยากลำบากจนเอาชนะได้สำเร็จ ก่อนที่เมาเอสจะมอบเครื่องหมายแห่งชัยชนะให้เราเขาได้ขอร้องให้เรารับฟังเรื่องราวหนึ่ง เขาได้เล่าว่าในอดีตตัวเขาเมาเอสจอมเวทแห่งจันทรามาจูอาจอมเวทแห่งดวงอาทิตย์และไนท์อาเธอร์จอมเวทแห่งดวงดาวหลังเกิดกลียุคจำเป็นต้องช่วยกันเปิดประตูต่างพิภพเพื่อเรียกเทพผู้สาบสูญซึ่งเป็นเทพที่เก่าแก่กว่า12เทพหลัก เพื่อทำให้แผ่นดินที่กระจัดกระจายกลับคืนสู่สภาพปกติแต่สิ่งที่ออกมานั้นกลับกลายเป็นมอนสเตอร์รูปร่างประหลาดน่าสะพรึงกลัวทั้งสามได้ใช้พลังที่มีขับไล่มันกลับไปและปิดผนึกประตูต่างพิภพจนสำเร็จ ด้วยเหตุนั้นเมาเอสสูญเสียร่างกายซีกซ้ายและใบหน้าไนท์อาเธอร์สูญเสียการมองเห็นและหูขวาของเธอ มาโจอาได้ยอมเสียสละร่างกายทั้งหมดเพื่อปิดผนึกประตูนั้นไว้ เมาเอสเชื่อว่าผนึกยังคงอยู่แต่ทว่าระยะนี้เขาสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณต่างพิภพ เหมือนกับเหตุการณ์ในคราวนั้นมันกำลังจะกลับมาเพื่อมอบหายนะให้กับโลกใบนี้เป็นแน่จึงขอร้องให้เราหยุดยั้งความบ้าคลั่งนี้เราได้ตอบตกลงแบบไม่ครุ่นคิดเมาเอสต้องการให้เราไปพบไนท์อาเธอร์เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ และได้ให้เครื่องหมายแห่งชัยชนะแก่เราจากนั้นบอกให้เราไปหาเทกาก้าเขาจะบอกข้อมูลสถานที่ที่ไนท์อาเธอร์อาศัยอยู่ให้ เมื่อกลับมาถึงหนองน้ำพบว่าเททาก้าได้หายตัวไปแล้วเราและเปรูลูจึงกลับไปหาโทราล่าอีกครั้ง เพื่อเขาจะรู้ว่าเททาก้าอยู่ที่ไหน เขาได้บอกว่าเททาก้านั้นได้ผ่านมาทางนี้จริงและบอกเพียงว่าต้องไปทำธุระด่วนที่เมืองสคาโลเราจึงออกเดินทางไปที่เมืองสคาโลโดยทันที พอมาถึงก็ได้พบกับเลลิซ่าเธอบอกว่าพ่อค้าเทกาก้าได้เข้าไปด้านในแล้วโดยเขาบอกว่ามีจอมเวทได้ขอให้เขาช่วยทำอะไรบางอย่าง เททาก้านั้นดูรีบร้อนเป็นอย่างมากในเวลานั้นเราและเปรูลูจึงตามเข้าไปด้านในเมื่อมาถึงประตูทางเข้าเราพบว่าประตูนี้แท้จริงแล้วมีร่องรอยผนึกปิดอยู่คงจะผนึกปิดกั้นมอนสเตอร์อะไรบางอย่างไว้ข้างใน แต่ทว่าผนึกนั้นถูกทำลายไปแล้วและคงเป็นฝีมือของเทกาก้าเป็นแน่ เมื่อเราเข้าไปก็พบกับเทกาก้าพยายามต่อสู้กับมอนสเตอร์ขนาดใหญ่เขาได้พลาดท่าเกือบโดนมอนสเตอร์ตัวนั้นฆ่าหากแต่เราช่วยสกัดกั้นการโจมตีนั้นไว้ได้ทัน เมื่อเรากำจัดมอนสเตอร์ตัวนั้นเสร็จเทกาก้าได้วิ่งเข้าไปเอาสิ่งของที่เรียกว่าตับเรืองแสงจากซากของมอนสเตอร์ที่ตาย ด้วยความโมโหของเปโรลูจึงต่อว่าเทกาก้าที่อยู่ๆเขาก็ได้หายตัวไปทั้งที่ทำข้อตกลงกันไว้เทกาก้าได้ให้เหตุผลว่าเขาได้รับภารกิจด่วนมาจากไนท์อาเธอร์จึงมาที่นี่เพื่อเอาตับเรืองแสง มันเป็นของสำคัญในการสร้างอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ชิ้นใหม่หากมันเป็นคำสั่งของไนท์อาเธอร์แล้วเรื่องอื่นก็สำคัญน้อยลง เนื่องจากเทกาก้าถูกมอนสเตอร์ทำร้ายในตอนแรกจนได้รับบาดเจ็บเขาถึงไหว้วานให้เรานำตับเรืองแสงนี้ไปให้ไนท์อาเธอร์แทน เขาได้บอกว่าสถานที่ศูนย์วิจัยของไนท์อาเธอร์นั้นอยู่ที่ปล่องภูเขาไฟซาฮามทางตอนใต้ของเมืองโซเฟีย เปโรลูได้ขอให้เลลิซ่าช่วยดูแลรักษาเทตาก้าให้หายบาดเจ็บก่อนที่เปโรลูและเราจะออกเดินทางไปหาไนท์อาเธอร์ ระหว่างทางก็ได้พบกับยอกยานและมอนดันกำลังต่อสู้กับ monster ซึ่งทั้งสามน่าจะกำลังหาวัตถุโบราณหรืออะไรทำนองนั้นอยู่ เมื่อทักทายกันเสร็จ เราจึงทักถามพวกเขาว่าเห็นจอมเวทนามว่าไนท์อาเธอร์อยู่แถวนี้บ้างไหม ยอกยานเมื่อได้ยินก็ตกใจทำหน้าซีด ส่วนมอนดันพอได้ยินชื่อของไนท์อาเธอร์ก็เกิดอาการอาละวาดเกรี้ยวกราดขึ้นมาทันที ยอกและยานได้บอกเราว่าชื่อของสามจอมเวทนั้นเป็นชื่อต้องห้ามที่ห้ามมอนดันได้ยินเป็นอันขาด ซึ่งตัวพวกเขาเองก็ไม่รู้ว่าระหว่างมอนดันกับสามจอมเวทนั้นมีเรื่องราวอะไรกันมาก่อน จากนั้นยอกและยานจึงบอกให้เรารีบออกไปตามหาไนท์อาเธอร์ก่อน เดี๋ยวทางมอนดันพวกเขาจะจัดการเอง เราออกตามมาหาสถานที่วิจัยจนมาพบกับประตูที่คิดว่าเป็นทางเข้า แต่ทว่าประตูนั้นมี monster ปีศาจขวางทางไว้อยู่ แต่ทันใดนั้นเองก็มีเสียงเกรี้ยวกราดที่คุ้นหูดังขึ้นมา มอนดันเดินอาละวาดมาถึงหน้าประตูนี้โดยมียอกและหยานกำลังพยายามสงบสติอารมณ์ของเธอ มอนดันเธอบอกว่าได้กลิ่นของไนท์อาเธอร์อยู่แถวนี้ จึงทำการไล่เวทใส่ประตูปีศาจทันใดนั้นก็ถูกโจมตีกลับทำให้มอนดันและหยานสลบไป ยอกเห็นท่าไม่ดีจึงรีบวิ่งมาหาเราและร่วมต่อสู้จัดการกับประตูปีศาจนั้น เมื่อกำจัดมันได้สำเร็จ ประตูทางเข้าก็ปรากฏขึ้น ยอกรีบวิ่งกลับมาดูเพื่อนๆของเขาที่สลบอยู่ เมื่อทั้งสองฟื้นขึ้นมา บอนดันก็ได้สติ แต่เธอยังได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมาก ทั้งสามจึงขอตัวกลับเมืองโซเฟียเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บกันก่อน ภายในถ้ำซาฮามนั้นเต็มไปด้วยความวุ่นวาย monster บุกเข้ามาทำลายข้าวของเต็มไปหมด เมื่อเข้ามาถึงสถานที่วิจัยด้านในสุด ก็พบกับหญิงสาวเผ่าเอลที่กำลังคลุ้มคลั่งไล่เวทไปทั่วบริเวณ เมื่อสังเกตดีๆเราก็พบว่าหญิงสาวเผ่าเอลคนนี้ไม่มีหูข้างขวาและดวงตาปิดสนิท เธอคือไนท์อาเธอร์ที่เราดันด้นตามหามานาน เราได้บอกเธอว่าเทกาก้าได้ฝากสิ่งของนี้มาให้ เธอจึงใจเย็นลง ก่อนจะบอกว่าของสิ่งนี้นั้นเป็นหนึ่งในวัตถุดิบเพื่อสร้างอัญมณีเวทมนต์แบบพิเศษ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากกว่าอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ หลังจากบทสนทนาเรารับรู้ได้ถึงความยินดีที่เธอได้เสียสละปกป้องโลกปะปนกับความโกรธแค้นที่มีต่อ monster ต่างมิติที่ทำให้เธอต้องตกอยู่ในสภาพนี้ เธอจึงพยายามอย่างหนักที่จะสร้างอัญมณีเวทนี้ขึ้นมา เราได้บอกเล่าเรื่องราวที่เมาเอสฝากมาบอกเธอ แท้จริงแล้วไนท์อาเธอร์เองก็สัมผัสได้ถึงพลังอันชั่วร้ายมาสักระยะหนึ่งแล้วเช่นกัน และพลังของพวกมันนั้นก็แข็งกล้าขึ้นเรื่อยๆ และอีกไม่นานพวกมันคงจะกลับมา ที่ผ่านมาไนท์อาเธอร์ได้ให้เทตาก้ารวบรวมของมากมายเพื่อสร้างอัญมณีไว้ต่อกรกับเหล่า monster ต่างมิติ จนสร้างมาได้สำเร็จ แต่ถึงเป็นแบบนั้นมันก็ยังไม่สมบูรณ์และมีพลังมากพอที่จะต่อกร ทันใดนั้นปรากฏ monster สองหัวบริวารของศัตรูต่างมิติเดินเข้ามา ความมุ่งหมายของมันนั้นมาเพื่อกำจัดอัญมณีที่อยู่ในมือของไนท์อาเธอร์ ตัวเธอพยายามสกัดกั้นจนพลาดท่าถูกทำลายเข้าอย่างจัง การต่อสู้ระหว่างเราและโลกาจึงมันเกิดขึ้น หลังจากการต่อสู้ที่แสนจะยากลำบากได้จบลง เราสามารถเอาชนะโลกาได้สำเร็จ ก่อนที่มันจะสิ้นใจ มันได้ทิ้งคำพูดสุดท้ายไว้ว่า ไม่รู้ว่าอัญมณีก้อนนั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่จงรู้ไว้มันไม่สามารถทำอะไรเจ้านายของมันได้ ก่อนจะล้มลงไป หลังจากนายอาเธอร์ฟื้นขึ้นมา เธอบอกว่าเจ้านายที่มันพูดถึงคงเป็นปีศาจกลายพันธุ์ที่มาจูอานั้นเคยเสียสละร่างกายเพื่อปิดผนึกเอาไว้ เธอได้ขอร้องหากอัญมณีเสร็จสมบูรณ์ดีแล้ว อยากให้เราเป็นคนไปตรวจสอบที่ประตูต่างมิติ และถ้าหากพบกับปีศาจตนนั้น จงสังหารมัน เราได้หยุดครุ่นคิดสักครู่ และตบปากรับคำขอร้องของนายอาเธอร์ เปโรโลได้เดินเข้ามาพูดกับนายอาเธอร์ด้วยความนอบน้อม เกี่ยวกับความมุ่งมั่นของเธอตั้งแต่แรกว่าอยากจะขอซื้ออัญมณีเพื่อนำไปขายต่อ นายอาเธอร์ดุเธอยกใหญ่ ด้วยความว่าที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับเธอ เธอจึงไม่ชอบใจมากนักที่มีคนมาพูดคุยเรื่องค้าขายในนี้ จึงบอกให้เปโรลูไปคุยกับเทกาก้าในเรื่องนี้ ความฝันของแม่ค้าเผ่าคูตัวน้อยพังทลายลง เพราะเททาก้าเองก็เคยบอกไม่อยากจะขายให้เปโรลูเพราะกลัวเธอนำมาไปขายทำกำไรแพงๆ จากนั้นทั้งสองจึงเดินทางกลับโซเฟียเพื่อรายงานเรื่องราวมากมายให้พีโน่ฟัง